สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์ภูขำนะคะ กษัตริย์ของไทยอาจทำความผิดกฎหมายในเยอรมนี กษัตริย์ไทยซึ่งตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทรงโปรดปรานบาวาเรีย ฝ่ายค้านของเยอรมนีสืบทราบมาว่าพระองค์ไม่ได้เสด็จมาประทับที่นั่นเพียงเพื่อพักผ่อนพระราชหฤทัย แต่ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจจากที่นั่นด้วย เรื่องนี้ทำให้รัฐบาลเยอรมันจำเป็นต้องออกมาให้ความกระจ่าง ภาพที่ออกมาเวลาที่รัชกาลที่ 10 เสด็จมาประทับที่วิลล่าส่วนพระองค์ริมทะเลสาบสแตนแบก หรือเมื่อเสด็จไปยังสถานที่โปรดของพระองค์ ดูเหมือนกับว่าพระองค์เสด็จมาทรงใช้เวลาว่างเพื่อพักผ่อน จากการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเท่านั้น พระองค์ทรงโปรดปรานการปั่นจักรยานเสือหมอบเลาะเลียบเทือกเขาแอลป์ มีคนเคยเห็นพระองค์กำลังเลือกซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวในห้างขายเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง ในชุดเสื้อเอวลอยโชว์หน้าท้องพร้อมกับสาวข้างกายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาสนมของพระองค์ ครั้งหนึ่งเคยมีคนเห็นพระองค์ทรงนั่งทอดพระเนตรเหล่าข้าราชบริพารในพระองค์ขณะกำลังช่วยกันเก็บสตรอเบอรี่ในสวนให้พระองค์ ชีวิตมันจะสะดวกสบายอย่างนี้แหละ ถ้าเราเป็นกษัตริย์ แต่ในความเป็นจริงนั้นคือรัชกาลที่ 10 ไม่ได้เสด็จมาประทับพักผ่อนที่บาวาเรียเพียงเท่านั้น คนไทยฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลไทยที่อยู่ในเยอรมนี และผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์สืบทราบมาว่า พระบรมราชโองการหลายฉบับที่ประกาศใช้สันนิษฐานได้ว่า ทรงลงพระนามหรือมีพระบัญชาระหว่างประทับในเยอรมนี โดยพระองค์น่าจะทรงลงนามในพระบรมราชโองการหรือพระราชกำหนดอย่างน้อย 7 ฉบับ ในช่วงระหว่างปลายเดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเจ้าคุณพระสินีนาถ พระบรมราชโองการถอดยศนายทหาร และพระบรมราชโองการแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ด้วย ถ้าหากว่ารัชกาลที่ 10 ทรงงานจากประเทศเยอรมนีจริง พระองค์อาจทรงมีปัญหาเรื่องการต่อวีซ่า ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ฝ่ายบริการวิชาการของรัฐสภาเยอรมนีได้ข้อสรุปว่า หากองคาพยพของรัฐต่างชาติใช้อำนาจอธิปไตยในขณะที่พำนักอยู่ในประเทศอื่นนั้น เท่ากับเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยเหนือเขตแดน ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญประจำรัฐสภาจะกล่าวว่า ในแง่กฎหมายรัชกาลที่ 10 กำลังทรงเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่สีเทา แต่ไม่ว่าจะรัฐใดก็ตามรัฐนั้นไม่ควรยอมให้ประมุขต่างประเทศกระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศเจ้าภาพ ดังนั้นสสฟิชยอฟ ชมิชจึงเรียกร้องให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว เขาคิดว่าเยอรมนีต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกเป็นข้อครหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับกษัตริย์ไทยในการขัดขวางไม่ให้ประเทศไทยกลับคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตย หากที่ผ่านมาพบว่ามีการกระทำที่ละเมิดกฎหมายเกิดขึ้นจริง จะต้องมีผลในทางการเมืองตามมา โดยจะต้องดำเนินการถอนวีซ่า หากยังกระทำการละเมิดต่อไปอีก ชมิดกล่าวต่อว่ากษัตริย์ทรงมีพระราชโองการให้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ยุติบทบาทไม่ให้เล่นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคฝ่ายค้าน จากข้อมูลเท่าที่ผมได้รับแจ้งมาพระองค์น่าจะมีพระบรมราชโองการจากเยอรมนี ชมิชนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลเป็นกระทู้ขนาดความยาว 7 หน้ากระดาษ เสนอต่อคณะทำงานของพรรคกรีนส์ในรัฐสภาซึ่งจะนำไปยื่นต่อรัฐบาลเยอรมันในวันศุกร์นี้ โดยเรียกร้องให้รัฐบาลเยอรมันชี้แจงว่าในแง่กฎหมาย รัชกาลที่ 10 ทรงประทับในแคว้นบาวาเรียในสถานะอะไร และรัฐบาลเยอรมันจะดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตพำนักของพระองค์ตามความเหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบว่าหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับของไทยว่าเดินทางมายังแคว้นบาวาเรียจริงหรือไม่ และคนเหล่านี้พยายามข่มขู่คุกคามคนไทยที่เป็นฝ่ายตรงข้ามตามที่ผู้ลี้ภัยไทยสงสัยหรือไม่ ชมิดติดตามสถานการณ์ในประเทศเผด็จการแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว เขากล่าวว่ากษัตริย์ไทยมีบทบาทในเชิงลบต่อประชาธิปไตยและไม่สนับสนุนประชาธิปไตย พระองค์ใช้อำนาจเข้าแทรกแซงทางการเมืองโดยตรง และทรงสนับสนุนการสืบทอดอำนาจของเผด็จการทหาร พระองค์ทรงมีประสงค์ที่จะขัดขวางไม่ให้ขบวนการทางการเมืองที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ เติบโตจนนำไปสู่การกลับคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตย ข้อมูลที่ชมิดได้รับมาจากการทำงานทางข้อมูลของคณะทำงานด้านประเทศไทยของมูลนิธิเอเชียเฮาส์เมืองโคโลน ประเทศเยอรมนี ซึ่งได้ค้นคว้าข้อมูลในราชกิจจานุเบกษา ประกอบกับข้อมูลจากฝ่ายต่อต้านรัฐบาลที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งได้ติดตามรวบรวมข้อมูลการเดินทางและเที่ยวบินของกษัตริย์ เวลาที่เสด็จออกเดินทางและเวลาที่เสด็จมาถึงที่หมาย แล้วนำมาสรุปว่ารัชกาลที่ 10 น่าจะทรงประทับในแคว้นบาวาเรียได้ ระหว่างวันที่เท่าใดบ้าง แหล่งที่มาของข้อมูลคือข้อมูลของสายการบิน รายงานจากสื่อในประเทศไทยและหมายเลขเครื่องบินพระที่นั่งส่วนพระองค์ เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวจากฐานข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต สมาชิกคณะทำงานด้านประเทศไทยของมูลนิธิเอเชียเฮาส์ไม่พอใจที่กษัตริย์นำเงินภาษีของคนไทยไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยหรูหราในเยอรมนี แทนที่จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอยู่ในประเทศบ้านเกิดของตัวพระองค์เอง การสืบค้นข้อมูลในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาทำให้สามารถสรุปได้ว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคมของปีนี้ พระองค์อยู่ในประเทศไทยโดยเฉลี่ย 1 หรือ 2 วันต่อเดือน หากเราดูจำนวนพระบรมราชโองการที่พระองค์ทรงพระนามในช่วงเวลานี้ จะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่พระองค์จะไม่ได้ทรงงานจากดินแดนของเยอรมนี มูลนิธิเรียกร้องให้รัฐบาลกลางของเยอรมนีออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนต่อกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย การตั้งคำถามว่ากษัตริย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจขณะประทับพักผ่อนในแคว้นบาวาเรียหรือไม่ เป็นคำถามที่ละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองของเยอรมันให้ความสนใจมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาไฮโกมาส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า รัฐบาลเยอรมนีไม่ต้องการให้รัชกาลที่ 10 ทรงตัดสินใจทางการเมือง อันเกี่ยวข้องกับประเทศของพระองค์ในบาวาเรีย ทางเยอรมนีได้แจ้งอย่างชัดเจนแล้วว่า การตัดสินใจทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยจะต้องไม่กระทำจากดินแดนเยอรมนี นายมาสกล่าวว่า กษัตริย์ทรงประทับอยู่ที่นี่ในฐานะพระราชอาคันตุกะ ซึ่งจะเป็นการขัดต่อจุดยืนของรัฐบาลกลางเยอรมนี หากอาคันตุกะว่าราชการจากประเทศเยอรมนี ซึ่งหากมันเกิดขึ้นจริง ทางการเยอรมนีจะดำเนินการต่อต้านอย่างที่สุด ข้อมูลที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลไทยซึ่งอยู่นอกประเทศสืบค้นมาได้นี้ทำให้รัฐบาลกลางแห่งสหพันธ์และนักการทูตของเยอรมนีจำเป็นจะต้องออกมาอธิบายให้ชัดเจน นอกจากพระบรมราชโองการอย่างน้อย 7 ฉบับที่ประกาศออกมาในปีนี้แล้ว ยังมีพระบรมราชโองการอีกอย่างน้อย 4 ฉบับที่ประกาศใช้เมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งน่าจะทรงมีพระบัญชาหรือลงนามขณะประทับริมทะเลสาบสแตนแบกในแคว้นบาวาเรีย เช่น นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อีกประเด็นหนึ่งที่สร้างความอึดอัดใจแก่รัฐบาลกลางเยอรมนี คือการที่ผู้คนกว่า 100,000 คนออกมาชุมนุมประท้วงบนท้องถนนอย่างยืดเยื้อมาเป็นเวลายาวนานหลายเดือนแล้ว และเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อย่างจริงจัง เช่น ให้มีการยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดถึง 15 ปี ในกรณีของการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีการแจ้งข้อหามาตรา 112 แก่ผู้ร่วมชุมนุมมากกว่า 20 ราย มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่ารัชกาลที่ 10 อาจจะมีโอกาสประทับอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์นานมากขึ้น หากว่าพระองค์กลายเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์ในประเทศเยอรมนี ขอขอบคุณบทความแปลจากอ้ำเนโกะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวของมี่ม่อน สามารถรับฟังคลิปย้อนหลังด้วยการกดที่ #มี่ม่อน หรือจากหมวด PlayList หรือจากลิงก์รวมที่วางเอาไว้ให้ใต้คลิป สำหรับท่านที่พบปัญหาคลิปของช่องไอสัตว์กุขำไม่สามารถรับชมได้ ถูกปิดกั้นการเข้าถึงในประเทศไทยและเวียดนาม ขอให้ลองเปลี่ยนการตั้งค่า location ด้านล่างของ YouTube เป็นประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยและเวียดนาม หรือการใช้แอป VPN โดยค้นหาแอปพลิเคชันจาก Play Store และติดตั้งตามขั้นตอนก็จะแก้ไขปัญหาการถูกปิดกั้นการรับฟังได้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ